ได้อย่างน้อยๆ อีก 2 สัปดาห์ ก็จะมีผลและก็ทำให้ภูมิร่างกายในร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ คือณตอนนี้เนี่ยทำการทดลองกับหนูทดลองนะคะเอาแผ่นแปะเข็มนาโนที่ว่าซึ่งจะมีเข็มขนาดเล็กๆประมาณหลายร้อยเข็มด้วยกันนะคะแปะเข้าไปที่ผิวหนังของหนูทดลองปรากฏว่ามันมีลักษณะของการสร้างภูมิคุ้มกันได้ภายใน2สัปดาห์ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมที่จะขออนุญาตเอาไปใช้ในการทดลองในมนุษย์ค่ะว่ามันจะสามารถยับยั้งโควิด -19 ได้จริงหรือไม่เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะว่าวิธีการที่จะใช้แผ่นแปะเข็มนาโนที่ว่านี้จะช่วยรักษาช่วยยับยั้งโควิด -19 ได้ยังไงบ้างค่ะ
เราเลยจำลองหนูเข้ามาอยู่ในห้องส่งของเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวัคซีนแบบแผ่นแปะต้านโควิด -19 นะครับมีการเผยแพร่ออกมาผ่านทางวารสาร eBiomedicine นะฮะซึ่งมีการเผยแพร่ผลงานวิจัยวัคซีนแผ่นแปะต้านไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกกันว่า Pittsburgh Coronavirus วัคซีนซึ่งเป็นผลงานของวิทยาลัยการแพทย์มหาวิทยาลัยพิตส์เบิร์กสหรัฐอเมริกาโดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการต้านไวรัสซาร์ตั้งแต่เมื่อปี 2546 และก็เมอร์สเมื่อปี 2557 โดยหัวใจสำคัญของแผ่นแปะวัคซีนที่ว่านี้นะครับก็คือการนำเอาโปรตีนไวรัสที่ถูกสร้างขึ้นในห้องปฏิบัติการมาใช้กระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์เหมือนกับวิธีการเดียวกับที่เคยใช้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้ ซึ่งแผ่นแปะเข็มนาโนนะครับขนาดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้แผ่นสี่เหลี่ยมๆตรงกลางหมุนไปหมุนมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วจะมีขนาดเท่ากับนิ้วมือของคนเรานั่นเองแต่ว่าขนาดเล็กก็จริงครับขนาดเท่ากับนิ้วหัวแม่มือแต่ถูกอัดแน่นไปด้วยเข็มขนาดเล็กไม่ต่ำกว่า400เล่มซึ่งเข็มที่ว่านี้ถูกทำขึ้นจากน้ำตาลและโปรตีนคอยทำหน้าที่ส่งโปรตีนเข้าสู่ร่างกายผ่านทางผิวหนังซึ่งตรงนี้จะเป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้ร่างกายของคนเรามีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นตามมานั่นเองครับ
เนี่ยนะคะเราได้เห็นโฉมหน้าค่าตาของแผ่นแปะซึ่งบรรจุไปด้วยเข็มจิ๋วเข็มนาโนกว่า400ชิ้นค่ะแล้วหลังจากที่เอาเจ้าวัคซีนแบบแผ่นแปะต้านโควิด -19 นะคะทดลองวิจัยเอาไปทดสอบในหนูทดลองค่ะเนี่ยค่ะแปะลงไปเลยนะคะบนผิวหนังของเจ้าหนูทดลองปรากฏว่าภายใน2สัปดาห์สามารถตรวจพบแอนติบอดีซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันที่สร้างจากเม็ดเลือดขาวของเชื้อโควิด -19 ออกมาได้ซึ่งนักวิจัยเขาบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเหลือเกินนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าอยากจะให้ร่างกายเนี่ยค่ะสร้างแอนติบอดีซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยออกมาเพื่อต่อต้านเจ้าไวรัสโควิด -19 นี้นะคะ จะทำให้ร่างกายสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต้านโคโรนาไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพเหลือเกิน และระยะเวลาของการต้านไวรัสที่ว่านี้อยู่ยาวนานได้ถึงอย่างน้อย 1 ปีเลยค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่า แล้วทำไมต้องใช้วิธีการเอาแผ่นมาแปะแบบนี้นะคะทำไมไม่เป็นวัคซีนแบบฉีดที่เขาทดลองใช้กันอยู่ทั่วโลกนะตอนนี้ทำไมนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยพิตส์เบิร์กถึงคิดที่จะใช้แผ่นวัคซีนแบบแปะลงไปที่ร่างกาย มีคำตอบนะคะว่าการใช้วัคซีนแผ่นแปะ หรือที่เรียกกันว่า Microneedle Array หรือเรียกย่อๆนะคะว่า MNA มันมีข้อได้เปรียบนะคะ เป็นข้อได้เปรียบที่ดีกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อปกติทั่วไปค่ะคำอธิบายก็คือว่าผิวหนังของคนเราเนี่ยนะคะ มันมีสภาพแวดล้อมในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ดีมากกว่า เอายกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นนะคะ คือร่างกายเราจะสามารถวิวัฒนาการค่ะ ให้เราเนี่ยเอาเชื้ออะไรก็ได้ ที่มันติดเป็นบาดแผลอยู่บริเวณผิวหนัง แล้วก็เอากลับเข้าไปในร่างกาย หลังจากนั้นค่ะ ร่างกายของเราจะสามารถทำลายเชื้อเหล่านี้ที่เข้าไปทางผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคำอธิบายก็คือว่าพอวัคซีนที่ว่าแปะบนผิวหนังเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังแล้ว มันจะมีเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันกลุ่มหนึ่งนะคะ เจ้าเซลล์กลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่า antigen presenting cell ค่ะ เอาโปรตีนจากแผ่นแปะที่ว่าวัคซีนแผ่นแปะที่ว่านี่แหละค่ะส่งต่อไปให้เม็ดเลือดขาวเพื่อกระตุ้นภูมิได้อย่างรวดเร็วนี่จึงเป็นคำตอบนะคะว่าทำไมวัคซีนแบบแผ่นแปะต้านโควิด -19 จึงสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายออกมาได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
และหลายคนก็มองนะครับว่าการใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าการนำวัคซีนไปใช้ในร่างกายมากกว่าวิธีการอื่นๆนะครับแต่ท่านผู้ชมครับแผ่นแปะวัคซีนต้านโควิด -19 ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการยื่นขออนุมัติการทดสอบทางคลินิกกับทางคณะกรรมการอาหารและยาของทางสหรัฐเพื่อที่จะเดินหน้าทดสอบกันต่อครับคือแม้ว่าจะเป็นงานวิจัยก็จริงแต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการทดสอบให้เกิดความแน่ใจโดยเตรียมที่จะทดสอบทางด้านคลินิกและใช้กับอาสาสมัครในระยะแรกภายในปีนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าปีนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นสำหรับวัคซีนแผ่นแปะอาจจะต้องใช้เวลาถึง1ปีเป็นอย่างน้อยปีหน้าครับเราอาจจะได้ใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่ว่านี้กระบวนการผลิตยังสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มีเทคโนโลยีวิศวกรรมแผ่นเซลล์โดยใช้โรงงานผลิตเซลล์เข้ามาช่วยเพิ่มจำนวนแผ่นโปรตีนให้เข้าสู่กระบวนการทำเข็มนาโนเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากมีการผลิตเพิ่มเติมผ่านทางโรงงานเราสามารถเก็บแผ่นแปะวัคซีนนี้ภายในอุณหภูมิห้องทั่วไปโดยไม่จำเป็นจะต้องนำไปแช่เย็นขนาดเล็กมากครับเท่ากับหัวนิ้วมือของเราเท่านั้นเอง รอผลการทดสอบให้แน่ใจครับ อีกไม่นานโชคดีเราจะได้ใช้กันในปีหน้าเป็นวัคซีนป้องกันที่สามารถกระตุ้นภูมิในร่างกายให้เห็นผลภายใน 2 สัปดาห์ นับจากตั้งแต่เวลาที่เรามีการแปะแผ่นที่ว่านี้
ค่ะ
ลงสู่ผิวหนังของเราครับ
ดูแล้วก็น่าทึ่งนะคะในความก้าวหน้าทางด้านของการแพทย์ที่ต้องบอกว่าทุกคนพยายามค้นคว้าวิจัย หาวิธีการหาแนวทางเอาชนะโควิด-19 นี้ให้ได้ ซึ่งเจ้าแผ่นแปะที่แฝงไปด้วยเข็มนาโน 400 กว่าชิ้นที่ว่านี้แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งความหวังที่เราต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ขอให้ประสบความสำเร็จเราจะได้พบทางออกของการแก้ปัญหาโควิด-19 ให้เร็วที่สุดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติด